สวัสดีค่ะ เด็กๆ ลองทายดูสิคะ ว่าคุณครูพี่หมิวมาทำอะไรอยู่ที่นี่ อ่า ถูกต้อง คุณครูพี่หมิวมาเตรียมตัวลอยกระทงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง แต่ก่อนที่คุณครูหมิวจะไปลอยกระทง คุณครูพี่หมิวมีวิดีโอสนุกๆให้เด็กๆได้รับชมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่ะเอามือขึ้นมาค่ะ ขนมจีบทำยังไงคะจำได้หรือเปล่า ขนมจีบ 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 ซาลาเปา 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 ขนมเปี๊ยะ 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 ปาท่องโก๋มือวางไว้ที่ ตัก เยี่ยมยอดมากค่ะ แสดงว่าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ งั้นไม่รอช้าเราไปชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอย สำหรับความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทงนะคะ เป็นการตามรอยพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณี และยังมีความเชื่อว่าเป็นการขอขมาแม่คงคา ที่ทำให้น้ำเน่าเสียอีกด้วยค่ะ ลอยกระทงจะตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ในปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทง ประกวดนางนพมาศประจำปี ลอยโคมไฟ การลอยโคมไฟในปัจจุบันไม่นิยมและไม่แนะนำนะคะ การลอยกระทง และยังมีการทำบุญตักบาตรในเช้าของวันลอยกระทงอีกด้วยค่ะ ส่วนประกอบของกระทงมีธูปสามดอก เทียนสองเล่ม ดอกไม้ตามใจชอบเพื่อความสวยงาม ฐานกระทง ในส่วนของกระทงใบตองสามารถนำต้นกล้วยมาทำเป็นฐานกระทงได้นะคะ ประเภทของกระทง กระทงดอกบัวที่ทำจากดอกบัว กระทงใบตองที่ทำจากต้นกล้วยและใบตอง กระทงโคนไอติม กระทงอาหารปลา ช่วยให้อาหารปลาไปในตัวนะคะ และยังลดมลพิษทางน้ำอีกด้วยค่ะ กระทงขนมปัง ตัวนี้ก็เป็นอาหารปลาได้นะคะ วัตถุที่จมน้ำและลอยน้ำ วัตถุที่จมน้ำคือวัตถุที่มีน้ำหนักมากนะคะ ได้แก่ เหรียญ ก้อนหิน ขวดแก้ว ตะปู และช้อนเหล็กค่ะ วัตถุที่ลอยน้ำคือวัตถุที่มีน้ำหนักเบานะคะ ได้แก่ ธนบัตร หลอด บอล ขวดพลาสติก และใบไม้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว คุณครูพี่หมิวขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสก่อนออกจากบ้าน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด ขอบคุณค่ะ